มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้บริหารระดับสูงหลายท่าน ท่านผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมพระพุทธศาสนาและบริการสังคม รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมศักดิ์บุญปู พร้อมด้วยคณาจารย์เจ้าหน้าที่หลักสูตร พุทธบริหารการศึกษาคณะ ครุศาสตร์วันนี้นำมะม่วงมาถวายจำนวนหนึ่งร้อยกิโลกรัม ทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตครอบครัวหน้าที่การงาน เจ้าภาพที่ถวายความอุปถัมภ์ อยู่เป็นประจำนายแพทย์รัศมีคุณหญิงสมปองวันนิสร และครอบครัว บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารวันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สี่แสนห้าหมื่น บาท เฉพาะในช่วงเดือนเมษายนนี้ ดอกเตอร์แม่ชีทศพรวชิระบำเพ็ญบ้านเพชรบำเพ็ญและคณะศิษยานุศิษย์ ถวายความอุปถัมภ์ด้านน้ำดื่ม คุณออนอุมาเกษตรพืชผลและครอบครัว ถวายความอุปถัมภ์ด้านกระเพาะปลา หลวงพ่อพระครูพิสิทธิ์ประชานาถ หลวงพ่อแดงซื้อเครื่องอุโมงค์ฆ่าเชื้อโควิด ถวายคุณดวงใจลีลาสถาพรกุลและครอบครัว ก็ถวายความอุปถัมภ์ด้านโต๊ะรองฉันภัตตาหาร ครอบครัวเตชะไกรศรีด็อกเตอร์ ศักดิ์ชัยด็อกเตอร์สุราวรรณเตชะไกรศรี ถวายอุโมงค์ฆ่าเชื้อ เป็นจำนวน เงินหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท และถวายสนับสนุนการเรียนการสอนออนไลน์เป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนบาท คุณจินตนาเตชะไกรศรีก็ถวายน้ำปานะ เครื่องดื่มแด่ผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่ของพระนิสิต อนุโมทนาสาธุการกับทุกๆท่าน Uh, today we have, uh, especially only today, uh, at Associate Professor Doctor Uh, สมศักดิ์บุญปลู uh, the, the Deputy Dean of Faculty of Education M C U, and his staff uh, today have brought one hundred kilograms of uh, mangoes to give to us. So uh, give the blessing to them all together. And also, uh, every day you uh, should perform the chanting ceremony personally or in uh, small group to uh, give the blessing to all over the world to be free from the virus COVID nineteen uh, soon. Uh, now we are facing the hardships in daily routine, including all over the people, all over the world. Uh, so to get happiness soon, uh, we have to do many things at the same time. Uh, take care of ourselves, cleaning ourselves and the lodging place, and uh, self quarantine, uh, place quarantine, and also the most important thing, uh, collect the meritorious deeds and perform the chanting uh, ceremony to concentrate our mind together, and then give the blessing to them all for uh, being free from the happiness and get uh, free from the disease and get the happiness, peacefulness, prosperity in their uh, daily, daily routine soon. Uh, so from now on, concentrate your mind and give the blessing to them all, and uh, consider the food before taking together.
ปณิธานของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พัฒนาศักยภาพพระภิกษุสงฆ์และชาวพุทธให้มีคุณภาพ เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างมั่นคงตลอดไป มาร่วมกันบำเพ็ญมหากุศล ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระนิสิตวันละ สามพัน รูป ณ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา